สวัสดีค่ะ เป็นคุณแม่น้องเมจินะคะ เด็กหญิงสัตตบงกชรุ่งเมืองตอนม หนึ่งถึงสาม น้องเรียนอยู่ที่โรงเรียนสาธิตยานากาวาที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะม หนึ่งถึงสาม น้องก็ได้รับการปลูกฝังสั่งสมประสบการณ์การเรียนรู้ไม่ว่าจะเป็นทักษะการใช้ชีวิต ทักษะการเรียนภาษาญี่ปุ่น ทักษะการเรียนภาษาอังกฤษควบคู่กันไปประกอบกับ ความรู้ต่างๆ ไม่ว่าจะการดำเนินการจัดทำโครงการ พี บี แอล การสั่งสอนของคุณครู เรื่องการใช้ชีวิตประจำวันไม่ว่าจะในไทยหรือในต่างประเทศนะคะ ทีนี้ม สี่ ก็ตัดสินใจให้น้องไปเรียนที่ประเทศญี่ปุ่นที่ยานากาวะ High School นะคะ ในระดับม สี่ ม ห้า ม หก แต่ก่อนที่จะไปก็ก็คิดกันอยู่พักหนึ่งนะคะ ครอบครัวต้องเอ่อเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะคะ พร้อมใจกันกระทั่งพ่อแม่แล้วก็ลูกรวมไปถึงค่าใช้จ่ายในการเดินทางนะคะ ต้องคุยกันกันเยอะกว่าจะตัดสินใจได้ไปนะคะ แต่เมื่อหลังจากที่น้องไปเรียนที่โน่นแล้วนะคะ สิ่งที่เปลี่ยนแปลงขึ้นนะคะ คือ <coughs> ทักษะการใช้ภาษา ทักษะการเอาตัวรอดในชีวิตประจำวันนะคะ อย่างภาษาเนี่ยน้องก็เขาก็จะได้สามภาษาก็คือหนึ่งไทยสองอังกฤษแล้วก็สามญี่ปุ่น จากการที่น้องบอกเล่าเขาบอกว่าต้องเอ่อ ใช้ทักษะในการดำเนินชีวิตประจำวัน มีความรู้แล้วก็คิดวิเคราะห์เยอะมากนะคะ ในการเอาตัวรอดในการใช้ชีวิตในโรงเรียนนะคะ ในโรงเรียนเขาก็จะเล่าให้ฟังว่าเรียนเป็นภาษาญี่ปุ่น ภาษาอังกฤษนะคะ อันนี้เน้นประสบการณ์การใช้ ทักษะ skill ของเขาล้วนๆที่เขาได้รับจากโรงเรียนสาธิตยานากาวะตอนม.ต้นน่ะนะคะ พอไปม.ปลายการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น น้องก็ก็จะเป็นผู้ใหญ่ขึ้นนะคะนิ่งขึ้นใช้ความคิดเยอะขึ้น มีประสบการณ์อย่างเช่นตอนเดินทางกลับเนี่ยน้องเขาก็จะอายุไม่ถึงสิบห้าปีสายการบินก็จะไม่ให้กลับบ้านวันที่น้องกลับมาไทยอ่ะนะคะ ทีนี้ <coughs> ก็โทรมาบอกคุณแม่คุณแม่ก็ลองดูซิแม่แนะนำไหมอะไรให้เขาแก้ปัญหาชีวิตของเขาเอง ปรากฏว่าเขาวิ่งไปหาคนไทยที่จะเดินทางกลับมามาไทยด้วยกันอ่ะขอให้เซ็นรับรองให้เขาหน่อย อันนี้ค่ะคือทักษะการแก้ปัญหาในชีวิตประจำวันของเขาเขาเก่งขึ้นค่ะ อยากให้ทุกท่านที่กำลังตัดสินใจว่าจะมาเรียนที่นี่ดีไหมก็ขอรับรองเลยว่าที่นี่นะคะเป็นโรงเรียนทางเลือกที่ดีมากนะคะสำหรับน้องๆที่อยากมีทักษะทางภาษาอังกฤษและก็ภาษาญี่ปุ่นสำหรับใช้ในการประกอบอาชีพในชีวิตในอนาคตต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ